สิ้นเดือนของ เดือนกุมภานะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีรถอเมร่าราคา ประหยัดมานำเสนอนะครับ ก็วันนี้ผมบอลนะครับรถมือ 2 2-3 นาทีนะครับ อยู่ที่นิสสัน Intelligent Choice นะครับ หรือว่านิสสันยูสคาถนนกาญจนาภิเษกนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ก็สำหรับโชว์รูมของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบางแคนะครับ ขาเข้าพระราม2นะครับ ติดกับห้าง The Express หรือว่าสำนักงานเขตบางแคของเรานั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก channel ของบอลนะครับ channel ของน้องบอลเป็นนะครับ รถยนต์มือสองนะครับ ที่ราคาประหยัดที่สุดผ่อนสบายๆที่สุด และได้รับการการันตีนะครับ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนิสสัน Used Car ก็คือว่า นะครับโชว์รูมเนี่ยนะครับได้รับการแต่งตั้งจากทางนิสสันมอเตอร์นะครับที่ นะครับให้เราเป็นตัวแทนขายรถมือสองของนิสสันโดยตรงนะ ก็อารมณ์คล้ายๆกับโตโยต้าชัวนั่นเอง ก็ให้สังเกตโลโก้ข้างหลังของบอลนั่นเองนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่รู้จักก็ทำความรู้จักกันก่อนนะครับ วันนี้ผมมีนิสสันอเมร่านะครับ ราคาเบาๆ ราคาประหยัดประหยัดมานำเสนอนะครับ ก็วันนี้ จะมา ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับว่ารถผ่อนสบายๆ ราคาผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเนี่ยสภาพเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงบ้างและน่าใช้งานแค่ไหนนะครับอ่ะ ก็ขอบคุณคนดูด้วยนะ อ่ะมาดูกันดีกว่า นะครับผมก็นะครับเป็นรถที่อยู่ทางด้านหน้าของมันนั่นเอง มาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า ก็สำหรับคันนี้เป็นเจ้านิสสันอเมร่านะครับ ตัว 1.2 VL ตัวท็อปสุดปี 2013 นะครับ นี่ให้ดูก่อนหน้าตาจะประมาณนี้ นะครับ เป็นไง นะครับ ก็อเมร่าเนี่ยเป็นรุ่นที่ เติบโตขึ้นมาจากรถนิสสันมาร์ชนะครับ เป็นอีโก้คาร์อีกหนึ่งคัน ที่โอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลยของนิสสันนะครับ อ่ะ ให้ชมหน้าตาเยินโฉมกันนิดนึงนะครับ และราคาต้องบอกเลยว่า จับต้องได้แน่นอนนะครับ ดูสภาพเดี๋ยวครับพี่ๆ นะครับ เป็นไง หน้าตาของเขาโอเคไหมนะครับผมอ่ะ นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถผ่อนสบายๆ 4,000 กว่าบาทนะครับ เท่ากับเก็บเงินวันละ 200 นะครับ พี่ๆเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วอ่ะ มาดูหน่อย ก็สำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับ จะเป็นกุญแจแบบรีโมทแบบนี้นะครับ ก็จะเปิดปิดล็อกรถอัตโนมัติด้วยรีโมทตัวนี้ แล้วก็มีปุ่ม Push Start Stop และนะครับ จะไม่ใช่กุญแจแบบไขนะครับ ในส่วนของออปชันของเขาก็จะมีระบบ keyless นะครับ กดก็ทำการล็อกเปิดนะครับ ก็ทำการเปิดนะครับ โดยการกดปุ่มนี้ด้วยปลายนิ้วสัมผัส เปิดมาด้านในนะครับ เราก็จะคลุมผ้าไว้นิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวผมให้ดูสภาพ นะครับ ดูเบาะครับ เบาะผ้านะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เพดานเนี่ยค่อนข้างสวยเลย นะครับ ไม่มีรอยจงรอยเจิมรอยจานอะไรทั้งนั้นนะครับ สวยๆเลย พี่เพาซ่ายังไม่มีนะครับ มันเป็นรถที่ขายดี อันดับต้นๆเลยนะของเรา นะครับ มาเท่าไหร่ก็หมด มาเท่าไหร่ก็หมดพี่นะครับ อ่ะ ดูหน่อยดูหน่อย ดูข้างหลังหน่อยนะครับ ดูเบาะเดี๋ยวพี่ดูสภาพเบาะเดี๋ยวครับโอ้โหเป็นไง เป็นไงครับ เป็นไงครับผม สวยนะ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ มาดูในส่วนของออปชั่นภายในหน่อยนะครับว่า พี่ๆซื้อรถเนี่ยราคา 245,000 นะพี่จะได้อะไรบ้าง นะครับ กระจกไฟฟ้า ระบบ idling stop นะครับ ช่วย control ในการประหยัดน้ำมัน ตัวนี้มี Airbag ระบบความปลอดภัยให้ 2 ลูกนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction หน้าจอนะครับก็จะใส่ FM AM หรือว่าเชื่อม AUX ได้นะครับ ส่วนด้านล่างเป็น Air Digital นะครับผมเกียร์เป็นออโต้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะมีปุ่ม Push Start Stop อยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมขอกดนิดนึง นะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรนะครับ นะครับ ก็รถมือเดียวออกห้างนะครับ มีการรับประกันหลังการขายให้ นะครับผมซื้อไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ได้สภาพแบบนี้ มีใครอยากดูรถอะไรเพิ่มเติมไหมแจ้งเข้ามาได้ นะครับผมนี่ ของบอล เป็นโชว์รูมนิสสันขายเองนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีแค่แบรนด์เดียวนะ ก็คือจะมี SUV City Car Hatchback 5 ประตู รถตู้กระบะ นะครับ มีหมดเลย ใครอยากดูรถอะไรก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ Toyota Prius ก็มี นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นไง มีใครอยากดูรถอะไรไหม นะครับ แต่มอไซค์คันนั้นไม่ได้ขายนะ รถเซลล์ นะครับก็มีอีกหนึ่งคันก็จะเป็น Honda Freed นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Gen 2012 นะครับสภาพค่อนข้างที่จะสวยนะตัวนี้เหมาะสำหรับ นะครับครอบครัวขนาดใหญ่เพราะว่าเป็นรถยนต์7ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะครับ เป็นไง ให้เยือนรถหน่อยนะครับที่เรามีรถให้เลือกมากกว่า200คัน นะครับ ก็สภาพแต่ละคันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลย นะครับใครอยากดูรถรุ่นไหนอะไรเป็นพิเศษหรือว่าอยากจะดูรถที่น้องบอลรีวิวแล้วก็กดเข้าไปที่ช่องได้นะครับสำหรับรถมือ2 2-3 นาทีนะครับ เนี่ยของบอลเนี่ยเป็นโชว์รูมนิสสันเลยไม่ใช่ว่าผมมีแต่ขายแต่มือ2นะป้ายแดงผมก็มีนะครับผมป้ายแดงก็ มีศูนย์สวิตบริการคอยรองรับนะครับและพี่ๆเนี่ยที่ออกรถนิสสันกับผมไปเนี่ย ยังมีศูนย์บริการคอยรองรับด้วยนะครับ ที่อยู่กรุงเทพก็สามารถมาใช้ศูนย์สวิตบริการของผมได้นะครับส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ที่มีความประสงค์อยากจะได้รถมือสองของทางโชว์รูมเราผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับมีบริการ door to door ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับใครที่อยากได้รถอยู่เนี่ยไม่ต้องมาดูเลยเดี๋ยวผมทำวิดีโอเป็น ลายลักษณ์อักษรไปให้นะครับแล้วก็คิดคำนวณค่างวดไปให้มีบริการไฟแนนซ์ถึงที่นะครับจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เป็นไง นะครับนี่โชว์รูมของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้เปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเป็นเวลา 8:30 ถึง9 โมง 8:30 ถึง 5:30 นะครับ เรามีรถอีโก้คาร์ให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเป็นพวกนิสสันมาร์ชเนี่ยอยู่ 300,000 ต้นๆแต่ว่าพี่จะได้ปีใหม่ไม่น้อยนะรถส่วนมากจะเป็นปี 18 เกือบทั้งหมดเลย นะครับเป็นยังไงบ้าง นะครับให้เยือนโฉมนิดนึงนะครับรถค่อนข้างเยอะ นะครับผม เป็นไงครับ นะครับก็จะมีตั้งแต่ ซิลฟี่นะครับหรือว่าเป็นนิสสันจุกนะครับแล้วก็นิสสันโนตแล้วก็นิสสันมาร์ชนะครับ แล้วก็นิสสันอเมร่านะครับมีหมดเลยนะครับพี่ นะครับ ก็รถที่ผมเนี่ยไม่ต้องวัดตาวัดใจนะวัดในเรื่องคุณภาพอย่างเดียวนะครับสภาพแต่ละคันเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไม่น้องป้ายแดงก็ รถมือสองที่มีคุณภาพ แบบว่ามีใบรับประกันให้นะครับแบบนี้พี่อันนี้อเมร่าปี 2019 เลยนะสำหรับคนที่พอมีกำลังเนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์เพราะว่ารถใช้น้อยมากไมล์แค่ 5,000 เท่านั้น นะครับ เป็นไง หรือว่าจะเบาๆหน่อยก็ นิสสันมาร์ชนะครับแฮชแบ็ก5ประตูที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับก็สำหรับคันนี้อัตราการสิ้นเปลือง นะครับประมาณ 19-22 กิโลลิตรเลยนะครับใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับราคา 303,000 บาทเป็นรถปี 2018 นะครับสีดำนะครับทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะเป็นกรุงเทพนะตัวนี้ก็จะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับสวยๆงามๆแบบนี้นะพี่นะ ครับ หรือว่าใครที่อยากจะฉีกเลยไม่ชอบแบบสี standard นะครับผมก็ยังมีในเรื่องของมาสนะครับที่เป็นสีฟ้า นะครับให้ด้วยนะครับคันนี้ราคาค่อนข้างถูกนะครับคันนี้ 279,000 แถมล้อแม็กแต่งให้ด้วยนะครับผ่อนสบายๆแบบเก่าเลยพี่ 4-5,000 ไม่น่าเกิน นะครับผม เป็นไง เป็นไงครับผม หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะน่ารักน่ารักหน่อย นะครับ ส่วนที่คนที่ชอบแบบหวานๆหน่อยพาสเทล นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Nissan Note นะครับผมตัวนี้เองนะครับ Nissan Note ก็จะได้ความโอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายนะครับแล้วก็เรื่องออปชั่นต่างๆนานาที่ให้ค่อนข้างครบนะครับ ก็รถส่วนใหญ่เราก็จะปีไม่ต่ำมากนะครับก็จะเป็น 16 17 18 นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Nissan Note เนี่ย รถเขาจะอยู่ในคลาสปี 2018 นะครับเพราะว่าเป็นโมเดลปัจจุบันเลยนะครับแบบนี้สภาพแบบนี้พี่ เป็นไง เป็นไงครับผม นะครับ อ่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับนี่ผมมีคันนี้นำเสนอนะครับพี่ Almera คันนี้นี่ 245,000 บาทรถปี 2013 นะครับตัวท็อปสุดสีบรอนซ์เงินไมล์ 130,000 ลูกค้านะครับนำมา turn รถนะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับผมรถทุกคันมีประวัติที่มาที่ไปนะครับรถที่ผมนำเข้ามาเนี่ยมีการตรวจเช็ค หรือว่า recheck ทุกคันนะครับรถทุกคันได้ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากได้กว้างๆหน่อยก็ผมก็จะแนะนำเป็นเจ้า Almera คันนี้นะครับเป็นไง เป็นไงพี่ดูก่อนนะเป็นไงครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะผ่อน 4,000 กว่าบาท นะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับ เป็นไง ให้ดูก่อนผ่อน 4,000 กว่าบาทได้รถแบบนี้นะ Nissan Almera 1.2 VL ตัวท็อปสุด นะครับแบบนี้เลย โอ้โห มันช่างสวยเหลือเกิน นะครับ มาดูโครงสร้างไหม โครงสร้างไหม ฮะพี่ดูโครงสร้างไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องจัดโครงสร้างให้ นะครับไม่ใช่ว่ารถถูกแล้วไม่มีคุณภาพนะเดี๋ยวดูโครงสร้างตัวถังหน่อยเป็นไง พี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวน้องบอลเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 3 สูบนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่เพิ่งเปลี่ยน เครื่องแห้งๆ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีสนิม ไม่มีรอยน้ำท่วมนะครับ แบบนี้เลย นะ รอยซิลิโคนนะครับ ป้ายแผ่นเพจนะครับ ครบๆนะครับ ดูน็อตตัวถังพี่ นะครับ โอ้โห ดูเม็ดอาร์คดิโคตรคม นะครับ รูคมกลมดิก สติกเกอร์มอกครบๆนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยทำสี นะครับ โอ้โห เป็นไงคันหน้าเดิมๆแบบนี้พี่ คือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน รถของผมเนี่ย คือถ้าพี่ออกที่เราไปเนี่ย คือผมมีการรับประกันหลังการขายให้หมดนะ แล้วก็ออกใบรับประกันการันตีให้ด้วยนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยพี่ดูดิครับ โอ้โห นะครับ ประหยัดจริงๆ ประหยัดนะไม่ใช่ประยุทธ์ประหยัดนะครับ ราคาประหยัดนะครับผมโอเค นะครับ ราคาประหยัดจริงๆนะครับ 245,000 สำหรับการเป็นเจ้าของของรถคันนี้ มีการรับประกันหลังการขายให้ มีใบรับประกันให้นะครับ ว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะครับ ยินดีคือซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ หากตรวจพบเจอนะครับ มีค่าเสียเวลาหรือว่าค่าเสียใจให้นะครับ หากมาดูรถและรถไม่สวยแบบที่พูดนะครับ เป็นไง นะครับ ผมก็เป็นโชว์รูมนิสสันขายเองนะครับ ผมนี่ นะครับ ให้ดูนะครับ เป็นนิสสันยูสคานะครับ ผม เป็นไง อยากดูอะไรเป็นพิเศษไหม นะครับ แจ้งเข้ามาได้เลยนะ ผมรอตอบคอมเมนต์พี่ๆอยู่นะครับ ก็พี่วัน พี่สายแก้วนะครับ วันทีสายแก้วก็เขาอยากดูเป็นเพาซ่านะว่าแต่ไม่มี นะครับผมอ่ะ ไล่ๆหน่อย นะครับก็อเมร่า 245,000 บาท คันนี้อะไรนิสสันทีด้านะครับ 278,000 บาท นิสสันซิลฟี่นะครับ 319,000 บาทนะครับ นิสสันมาร์ช 303,000 บาท Honda City นะครับ 269,000 บาทนะครับ เป็นไง ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ แต่ว่าอยากออกรถกับเราก็มาดีครับนะครับ Honda BRV เป็นไง Honda CRV เป็นไง Yamaha Fino เมื่อกี้ไม่ได้ขายนะ รถเซลล์พี่ <laughs> นะครับฟีดเป็นไง Honda Freed 463,000 นะครับ แล้วก็เบียร์Honda Mobilio นะครับ 509,000 Toyota Altis นะครับ 262,000 แล้วก็นิสสันมาร์ชสีฟ้า 303,000 นะครับเป็นไง นะครับ ก็ใครที่ชอบในส่วนของนิสสันเทอร่าที่อยู่ด้านขวามือของบอลนี้นะครับ ราคา คันนี้ 879,000 บาท นะครับ พีอูด 318,000 บาท X-Trail 859,000 บาท นาวาร่า 4 ประตู Black Edition เกียร์ออโต้ 548,000 บาท ส่วนเบนซ์คันนี้จำราคาไม่ได้ขอโทษนะ X-Trail Hybrid 519,000 บาท 619,000 บาท ขอโทษครับ Isuzu D-Max ตัว Z Prestige นะครับ 4x4 นะครับ ตัวนี้ก็สีดำเกียร์ manual อยู่ 499,000 บาทนะครับ Toyota Venturi เครื่อง 2.7G เบนซินนะครับ 16 ที่นั่ง นะครับ คันนี้อยู่ 485,000 บาท Crossover ขนาดกลาง Ford Focus 1.5 Titanium นะครับ คันนี้ นะครับ 299,000 บาทนะครับ เป็นไง แล้วถ้าชอบนะ ชอบแบบไหนก็ลองเลือกเอานะครับ อ่ะ Almera อันนี้เป็นรถบริษัทใช้งานนะครับ ไม่เกี่ยว แล้วก็มี Nissan X-Trail นะครับ ที่เป็นโมเดลกล่องหรือว่าโมเดล T31 นั่นเอง นะครับ ตัวนี้อยู่ 363,000 บาท รถปี 12 นะครับ แล้วก็ที่ขายดีที่สุดของเราก็จะเป็น X-Trail โฉมปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว T32 นะครับผม ตัวนี้อยู่ 735,000 บาทนะครับ รถไมล์110,000 กิโลเมตรนะครับ ดูรถเราพี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่อยากจะนะครับมาชมรถนะครับก็ 0968642522 นะครับ อยากดูอะไรเป็นพิเศษก็พิมพ์เข้ามานะครับผมเป็นไงบ้าง ก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะ คนดู 6-7 คนนะครับผม อ่ะกลับมาดูอเมร่าเรา อเมร่าเราก็งามเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไง นะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับ รถปี 13 ตัวท็อปสุด สีบรอนซ์เงินไมล์ 130,000 รถมือเดียวเจ้าของมือเดียวเพียงเท่านั้น จดเบอร์วันไว้ได้นะ 0968642522 อาชีพอะไรก็ออกได้นะ แต่ขอให้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งนะ เดี๋ยวจัดให้นะครับผมเป็นไง ทะเบียนก็สวยนะ1กร3205นะครับ เป็นไงครับพี่สวยนะ อาเมร่าราคาประหยัดประหยัดมั่นใจได้ด้วยโชว์รูมนิสสันขายเอง มีการรับประกันหลังการขายให้นะครับ ดูแลกันแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ ดูรถโคตรสวยเลยพี่ นะครับ ดูภายในหน่อยไหม ภายในอีกทีไหม นะครับ ภายในเป็นไงเบาะผ้านะครับ เดิมๆโรงงาน สภาพสวยๆแบบนี้พี่ คอนโซลสวยๆนะ วิทยุ FM AM แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้3 speed พวงมาลัย multifunction เพดานยังเลี่ยมๆกริบกริบอยู่นะครับ เป็นไง สักคันไหม นะครับ โอ้โหนักเลงมากเลยสักคันไหม <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น โอ้ย Almera ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นะครับโอ้โหใครชอบไหม มีใครชอบไหม มีใครชอบไหมฮ่าฮ่า นะครับ ดูท้ายหน่อยดูท้ายดูบั้นท้ายเขาหน่อยเดี๋ยวไป มีใครชอบไหมแบบนี้ 245,000 บาทรถปี 2013 มีใครชอบไหม ทะเบียน1กร3205มีใครชอบไหม นะครับสภาพดูสภาพ Almera ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงพี่ 0968642522 นะโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันก่อนผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ มีการรับประกันหลังการขายให้ออกใบรับประกันการันตีให้นะครับ นะ สวยๆแบบนี้นะ ครับโอ้โหเป็นไง นะ อย่าลืมโทรมานะครับผม 0968642522 นะครับ ก็ใครที่สนใจก็โทรมาได้นะครับวันนี้บอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ